สวัสดีครับ DARK-TH เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย ฟอฟ้องนะครับ เอ่อ จากที่อัดวิดีโอสอนการรันไป จะมีคำถามว่าจะตั้งแอดมินยังไง สำหรับ ที เอ็กซ์ ที นะฮะ ให้เข้าไปที่ script file แป๊บนึงนะฮะ โอเคครับ เอ่อ เข้ามาที่ script file นะฮะ สมมุติว่า เอ่อ เดี๋ยวผมเอา สมมุตินะฮะ เอ่อ กดไปที่ชื่อตัวละครเรา กดดูแก้ไขคลิกขวานะฮะ เข้ามาแล้ว ก็จะเห็นตรงนี้ว่า admin level ก็ปรับไปเก้าเก้าหรืออะไรก็ตามแต่นะฮะ แล้วกดปิด save กด save ก่อนแล้วปิดก็ได้ฮะ อ่า แล้วถ้าถามว่าถ้า เอส คิว แอล อะ ทำไง เข้ามาที่นี่เลย พี เอช พี MyAdmin ล็อกอินเหมือนเดิมเลยครับ นี่ครับ อ่า เข้ามาที่ตาราง Player นะฮะ กดเปิดดู อ่า แล้วกดตรงแก้ไขตรงนี้ฮะ แล้วก็มาปรับตรง Admin Level เก้าเก้าเก้า ประมาณนี้ กดลงมือ เท่านี้แหละครับ ง่ายๆครับ ขอบคุณครับ